สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Vibe Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก สีเงินใหม่ล่าสุดรถซีดานยอดนิยมที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดจด ทั้งภายนอกภายในและสมรรถนะการขับขี่ถูกปรับปรุงให้ทันสมัยและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับ ตัวรถมาในเฉดสี Silver Metallic สะท้อนความหรูหราทุกมุมมอง เส้นสายตัวถังลู่ลมเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและความทันสมัย กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบคมชัด ให้ลุคทั้งแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าสปอร์ตช่วยเพิ่มมิติและความโดดเด่น ไม่ว่ามองจากมุมไหนก็สะท้อนความพรีเมียมของ Corolla สองพันยี่สิบหก ได้อย่างชัดเจน ด้านข้างของรถเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตัดกับตัวถังสีเงินอย่างลงตัว เสา A และ C ถูกออกแบบให้บางลงเพิ่มทัศนวิสัยและความโปร่ง เส้นสายตัวรถลื่นไหลไปจนถึงด้านท้าย สร้างสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความสง่างาม ด้านหลังไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Horizon Line ให้ความรู้สึกล้ำสมัย โลโก้โตโยต้าและโคโรล่าถูกวางไว้อย่างชัดเจน กันชนหลังดีไซน์พรีเมียมสะท้อนถึงความหรูระดับสูง ทุกมุมมองของตัวรถแสดงถึงความใส่ใจในรายละเอียด เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างทันที โทนสีดำเทาให้ความรู้สึกทันสมัยและหรูหรา เบาะหนังแท้เย็บตะเข็บอย่างประณีต รองรับสรีระได้ดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมโลโก้โตโยต้าและปุ่มควบคุมครบครัน แผงหน้าปัด Digital Display พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบ คอนโซลกลางและเกียร์ shifter ดีไซน์สปอร์ต พร้อมไฟ ambient light รอบห้องโดยสารเพิ่มความหรูและอบอุ่น สมรรถนะของ Corolla สองพันยี่สิบหก ก็น่าประทับใจ เครื่องยนต์ใหม่ตอบสนองดีประหยัดน้ำมันและเงียบขณะขับขี่ ช่วงล่างปรับจูนให้การทรงตัวมั่นคงและนุ่มสบาย เหมาะทั้งการขับในเมืองและเดินทางไกล พวงมาลัยและระบบเบรกตอบสนองได้แม่นยำ ให้ความมั่นใจเต็มร้อย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็ว Adaptive Cruise ระบบเตือนออกนอกเลน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เอช ดี ช่วยให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น สรุปเลยครับ Toyota Corolla สองพันยี่สิบหก สีเงินคือรถซีดานที่รวมความหรูสนุกปลอดภัยไว้ครบ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ดูดี ขับสนุกและทันสมัยในทุกด้าน อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง Auto Vibe Thailand และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถสุดล้ำจากโลกอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ